หนักมาก แต่แบบ กินแบบไม่รู้สึกผิดนะเพราะว่า ออยมีตัวช่วยนะคะ เพราะกินแล้วแบบ คือขับถ่ายดีมากทุกคน ขับถ่ายทุกครั้งหลังออยกินอาหารมื้อหลักนะคะ คือแบบวันหนึ่งอะ สองครั้งอะคือวันหนึ่งแบบ อร่อย ลองส้มตำ ส้มตำอร่อยมาก ตำเองมันก็อย่างนี้แหละนะคะ อาหารแบบนี้ มันทำให้เราอ้วนนะ แต่ว่าถ้าเรา มีวิธีเอามันออกนะ กินเท่าไหร่ก็ขับถ่ายออก กินเท่าไหร่ก็ขับถ่ายออก มันก็จะไม่มีไขมัน ตกค้างในร่างกายของเรานะคะ ดังนั้นช่วงนี้ออยก็เลยกินแบบกินไม่รู้สึกผิดอะ กินแบบไม่รู้สึกผิดว่า ตอนเย็นฉันต้องไปออกกำลังกายนะอย่างเงี้ย เพราะว่าปกติกินอ่ะจะนับแคล วันหนึ่งคือไม่เกิน 1,800 แคลอรี่ แต่ลำพังถ้ากินแค่ส้มตำมันก็คือ มันไม่ได้อ้วนอะไรเพราะดูผักเราสิ แต่ถ้าวันไหนเราอยากกินคอหมูย่าง วันไหนอยากกินไก่ทอดแบบนี้ มันก็จะต้องแบบ ออกกำลังกาย เยอะหน่อย วิ่งขั้นต่ำนะ 30-40 นาที ฟังนะ 30-40 นาทีทุกคนนี่คือวิ่งนะ ไม่ได้เดิน มันถึงจะเอา ไก่น่องหนึ่งออกได้ เอาข้าวมันไก่จานหนึ่งออกได้ แต่ถ้า เรามีตัวช่วยนะคะ แต่ถ้าเรามีตัวช่วยนี่คือ Alice S นะคะ เป็นไฟเบอร์ที่ มี ผักใน1ซองนะ ใน1ซองนี้นะคะ มีผักอยู่2กิโล คือคนบ้าอะไรจะมานั่งกินผักวันละ2กิโลเพื่อให้ไฟเบอร์มันทำงาน เพื่อขับถ่ายออกนะคะ เนี่ยยังไม่ถึงโลเลย ผักนี่เนี่ยมันยังไม่ถึงโลเลยนะคะ แล้วใครที่ไม่ชอบกินผักอ่ะ จะต้องมานั่งกินผักเพื่อให้ไฟเบอร์มันทำงานเพื่อให้ขับถ่ายออกอ่ะ คือมันเป็นเรื่องยากนะคะ แต่ตัวเนี้ย มันคุมหิวได้ด้วยนะคะ ดีท็อกลำไส้ ถ้าใครลำไส้สกปรกนะ ดีท็อกลำไส้ทำให้ลำไส้สะอาดนะคะ คุมหิว ขับถ่ายดีมาก ถ้าใครธาตุแข็งออยแนะนำเลย เนี่ย แค่คุณไปนั่งชักโครกอะเหมือนฟ้าประทานเลย คือแบบนั่งไม่ต้องแบบเสียเวลาเบ่งให้มันแบบ ให้มันเหนื่อย คือไปนั่ง มันถึงเวลานะ มันแบบไปนั่งแล้วมันก็ออกเลยอย่างเงี้ย ขนาดแฟนออยเป็นคนธาตุแข็งนะ3 วัน 3 วันเข้าห้องน้ำ1 ครั้งนะขับถ่าย1 ครั้ง พอแบบประมาณทุ่มหนึ่งอะออยชงให้นางกินอะคือตอนเช้านางขับถ่ายออกเลย คือไม่ต้องรอ3 วันอะ ส้มตำอร่อยมาก ถ้าใครสนใจนะคะ ออยจะทิ้ง ลิงก์ Facebook ไว้ข้างล่างนะคะ เป็น Facebook นะ คือไปสอบถามได้เลย ถ้าไม่ดีอ่ะไม่เอามาขายจริงนะคะ เพราะว่าขายไปก็โดนคนด่านะคะ เพราะว่า ยอดตาม 4,000 กว่าจะ 5,000 แล้วนะคะ ถ้าเกิดขายของไม่ดีก็คือโดนคอมเมนต์ด่า 4,000 คอมเมนต์อะแค่นั้นแหละ อุ้ยนี่คือแบบ รอสิ่งนี้มานาน เพราะว่าเราก็ไม่กล้ากิน เพราะว่าแบบทั้งน้ำมันทั้งแป้ง แต่พอเรามีตัวช่วยเราก็กินแบบไม่รู้สึกผิด เสียดายไม่มีเพื่อนกินอะ ปกติถ้ามีเวลานะคะ ออยเป็นคนกินผักเยอะอยู่แล้ว แต่ ถ้าวันไหน ไม่มีเวลาเตรียมผัก ก็คือวันนั้นจะขับถ่ายยาก มีคนแนะนำมาบอกว่าตัวเนี้ย Alice S นะคะ เขาดังใน TikTok เราก็เลยอยากลอง พอลองแล้ว วันไหนที่เราไม่ได้กินผักอะทุกคน คือกินผักน้อยอะ วันนั้นอะ เราจะขับถ่ายลำบาก แต่พอแบบมี ตัว Alice S นะคะ ตัวนี้นะ คือแบบวันที่เรากินผักน้อยมันช่วยเราได้ดีมาก ช่วยเราได้ดีมากจริงๆ คือแบบนึกสภาพออยเป็นสาว healthy อะ คือแบบกลับไปดูคลิปได้เลยออยจะชอบออกกำลังกายนะคะ แต่กว่าจะได้หุ่นมานะ เราต้องอดอาหาร แต่ทุกวันนี้คือแบบ สามารถกินได้ตามใจปากอะแล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็กิน Alice S ไปพร้อมกัน แล้วไขมันอะสะสมอะ มันไม่ค่อยจะมีเลย ต่างจาก ต่างจากกินอาหารไม่ดี กินอาหารน้ำมัน กินอาหารแป้ง แล้วก็ออกกำลังกาย แต่นั่นก็คืออ้วนเหมือนเดิม ฉลองครกใหม่นะคะ โควิดทำให้เราต้องซื้อครก ไม่สั่งส้มตำกิน คุณภาพดี ครกสวยมาก ไม่ย้อมแมวขาย สากไม่มีตำหนิชอบมาก คือแบบเลือกของดีให้ลูกค้าก่อนส่ง ปกติอะคือจะหยิบอะไรก็ได้มาใช่ไหม มันส่งพัสดุมา แต่เนี่ยเขาค่อนข้างใส่ใจนะ ผักก็จะมียอดทานตะวันนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันอันนี้อร่อย ทำสลัดก็อร่อย มีใบบัวบก แล้วก็ผักไฮโด ตรงนี้มันคือไฮไลท์อะ มันฟินอะ คือคนไม่ได้กินนานอะ คือแบบไม่ค่อยกินไก่ เพราะว่ากินไก่แล้วจะชอบคันนะคะ ว้าย รางวัลชีวิต เดี๋ยวขอกินกับซอสหน่อยแล้วกัน คือตอนนี้มือเราเลอะ ขออนุญาต ว้าว อันนี้ก็น้ำตาลนะคะ ฟิน อีกรอบ กินแบบไม่รู้สึกผิด ออยยังไม่เคยตำกุ้งสดกินเลยนะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยว คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะตำ กุ้งสดนะคะ พูดแล้วน้ำลายไหล แล้วก็ปลาแซลมอน เราจะเกาเหลาปลาแซลมอนเนาะ เหตุผลที่เราซื้อครกนะคะเพราะสิ่งนี้ อร่อย สารคนไม่กินผักเนาะเขาคงขับถ่ายลำบากอะ เวลาเนี่ยที่กินแบบบุฟเฟ่เนื้อย่างหมูกระทะแล้วกินแต่เนื้อเนี่ย คงจะขับถ่ายลำบากอะ บางคนนะ ก็กินผักแต่ก็ยังขับถ่ายลำบากอยู่นะ เหมือนแฟนเราอะ การกินผักไม่ได้มีผลเลย แต่ การกินอลิสเอสมีผลกับนางจะ ทำให้นางเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วกินง่ายนะทุกคนใครที่ไม่ชอบกินผักนี่คือกินง่ายบ้างมันเป็นกลิ่นเลมอนนะ แล้ว1ซองนะ มีผักตั้ง27ชนิดนะทุกคนแล้วพวก มะขามแขกพวก แครอทพวกบรอกโคลี่นะมันช่วยแล้วก็ celery นะตัวเด็ดเลยช่วยทำให้เราขับถ่ายนะน้ำ celery เป็นน้ำที่ดีท็อกซ์นะ celery คือขึ้นช่ายฝรั่งนะมันทำให้เราดีท็อกซ์ลำไส้นะดีท็อกซ์ร่างกาย boost ร่างกายนะตื่นเช้าขึ้นมาถ้าดื่มน้ำตัวนี้นะ มันจะทำให้ ร่างกายของเราอะ fresh นะ ผง apple cider apple cider นี่คือน้ำส้มสายชูที่ทำน้ำส้มสายชูที่ทำมาจากแอปเปิลนะคะ ตัวนี้ เป็นตัวที่ ช่วยเผาผลาญพลังงานนะไปช่วยกระตุ้นในการเผาผลาญพลังงานคือช่วงนี้แฟนออยกินอยู่นะคะเพราะว่าออยจับนางลดน้ำหนักทุกคนคือน้ำหนักนางจาก85 peak ไป93เกือบ94อ่ะ ออยก็เลยต้องจับนางลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ มีผักโขม มีขึ้นช่ายฝรั่ง มีแอลฟา มีส้มแขก มี celery คือสารสกัดเขาพรีเมียมมาก แล้วก็ ตัวที่ช่วยทำให้คุมหิวนั้นก็คือตัวบุกนะ ตัวบุกเนี่ยคนที่ลดน้ำหนักเขาจะรู้ดีนะคะ ว่าตัวนี้เขาช่วยในการคุมหิวนะ ถ้าเกิดกินบุกนี่ก็คือแบบมันคุมหิวไม่อยากกินจุกจิกไม่อยากกินอะไรนะ คือแบบกินเสร็จก็คือเสร็จนะ ไม่ต้องถามหาอื่นคือคุมหิวได้นานด้วย โอเคค่ะ ออยต้องลาไปก่อนนะคะ เพราะส้มตำก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ ว่าคลิปหน้าอยากจะให้ออยตำอะไรให้ดูนะ กินอะไรนะ แล้วก็ขอฝากตัวนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวออยจะทิ้ง LINE แล้วก็ Facebook ไว้ข้างล่างนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ถ้าไม่ดีจริงไม่ขายนะ ตัวนี้ถ้าไม่ดีจริงไม่ขายนะ กินแบบไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ กินแบบไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ กินแล้วก็แบบอาทิตย์แรกอะคือแบบเห็นได้ชัดผอมลงเลยนะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ